สวัสดีค่ะ สาวอุดรมาแล้วจ้า กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ
แม่จ๋า โอ้ยอยากได้ภาพจังเลยแม่
<laughs> ทำไมคะ
อยากได้ภาพจังเลย
ภาพแบบไหนให้ถ่ายให้ไหม <laughs> เอามาจะถ่ายให้ <laughs>
เดี๋ยวเอามือแม่แม่ถ่ายไปก่อนเลย
ไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอ
บอกโอ้จ้าแม่ถ่ายให้เสร็จก่อน
จ้ะ จ้ะ เพิ่นอยากได้ภาพสวยๆเพิ่นไปฟ้อนมาแล้ววะนี่ ฟ้อนตะเดิดตะเดินเหอะฟ้อนแล้ววะ มาไหว้ ศาลเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำกันเด้อพี่น้องป้องปาย เพิ่นคุ้มครองรักษาสุขภาพแข็งแรง ดูแลทุกอย่าง เขาเจ้าไปฟ้อนมา ผู้ขาบ่ได้ไปถ่ายรูปอันเพิ่นฟ้อนดอก บ่ได้ไปเลย มัน เขาบ่ได้ไปบ่ได้ อันนี้ก็น้องประจักษ์ อากาศมื้อนี้ช่วงแบบแดดอ่อนๆ บ่แดดแรงปานใด แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ